สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เราจะมาจัดออเดอร์นะคะของวันที่ 18 กุมภานะคะ 66 นะคะ เป็นออเดอร์นะคะจาก ช่อง พังสายฟ้านะคะที่ ได้เป็นสะพานบุญนะคะเปิดรับพรีออเดอร์ให้ น้องทวีโชคและครอบครัวนะคะก็จะเอ่ยรายนามนะคะที่คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะได้เมตตานะคะช่วยเหลือน้องๆกันเข้ามานะคะก็จะมีแม่นงเยานะคะ200คะแนนนะคะคุณแม่ จัสปาตังนะคะ309คะแนนนะคะแม่ปุ้ยนะคะ300คะแนนนะคะแม่จอย200คะแนนนะคะแม่แขกนะคะ500คะแนนนะคะคุณแม่วราพันธ์นะคะ150คะแนนนะคะคุณแม่กินนอนนะคะ100คะแนนนะคะรวมทั้งหมดนะคะจะเป็น รวมทั้งหมดนะคะจะเป็น35ตะกร้านะคะก็จะเป็นกล้วย23หวีนะคะผลไม้12ตะกร้านะคะเดี๋ยวให้พ่อควานนะคะมาจัด ออเดอร์เลยนะคะมาเร็ว ก็กล้วยเชือกละ4หวีอีก3หวีแบ่งกันแล้วก็ผลไม้ก็เชือกละ2ตะกร้าอีก2ตะกร้าก็แบ่งกัน นะคะ ขอบพระคุณนะคะ ช่องพังสายฟ้านะคะแม่รักนะคะที่เป็นสะพานบุญด้วยนะคะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะที่เมตตาน้องๆนะคะ นับเลย
หนึ่งครับ สองครับ สามครับสี่นะครับ
4นะคะ
ห้าครับ หกครับ เจ็ดครับแปดนะครับ เก้าครับ10ครับ11ครับ12ครับ
ค่ะ
13ครับ14ครับ15ครับ16นะครับ
ค่ะ
17 18 19 20ครับ
ค่ะอีก3หวีแบ่งกันนะคะ
21 22 23นะครับ
22 23 นะคะ
ความทำการแบ่งให้นะครับ
แล้วก็เดี๋ยวพ่อควานจะแบ่งให้นะคะแล้วก็ผลไม้นะคะอีก12ตะกร้านะคะ พ่อนงนับผลไม้ต่อเลย
เชือกสองใช่ไหม
เชือกละ2
หนึ่งครับสองครับ
ค่ะผลไม้12ตะกร้านะคะแล้วก็อีก2ตะกร้าก็จะแบ่งกันนะคะ
สามครับสี่ครับ
ค่ะ
ห้าครับหกครับ เจ็ดครับแปดครับ เก้า10นะครับ
ค่ะ
12 ตาแบ่งกันนะครับ
อีก 2ตะกร้าแบ่งกันนะคะ11 12นะคะ
11นะครับ12นะครับ
เดี๋ยวเราไปดูเด็กๆกินกันเลยนะคะ อ่ะทวีโชคสวัสดีครับเร็ว ทวีโชคสวัสดีครับก่อนครับเลยลูกครับเลยครับเลยครับ
ครับ
ไหนของลูกชายอันไหน
นี่ไง
หยิบให้ถูกนะเพราะว่ามันมีอยู่อันหนึ่งเธอ ฉีกไม่หมดน่ะ ใช่ตะกร้าแดงหรือเปล่าเนี่ยเธอฉีกทีละอันนี่
ขอนะ
นี่เห็นไหมฉันบอกแล้วเธอเอาผิด
แนวปีนเราต้องปี2ปี3นี่แหละ
อ่ะตะวัน อ่ะ น้ำทิพย์นะคะ นี่น้ำทิพย์ได้ทานแล้วนะคะทุกๆเชือกได้ทานแล้วนะคะกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะที่เมตตาน้องๆเข้ามานะคะขอบคุณช่องแม่รักพังสายฟ้าด้วยนะคะที่เป็นสะพานบุญให้น้องๆนะคะ ต่อไปจะเป็นคุณยายนะคะ แม่ดอกเอื้องนะคะโชคค่อยๆกินแต่ละเชือกก็ได้เต็มตะกร้ากันเลยนะคะ น้องๆแต่ละเชือกก็ได้ทานกันแบบจุกๆเลยนะคะเต็มตะกร้ากันทุกเชือกเลยนะคะ เหลือพี่น้ำค้างนะคะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ อ่ะ น้ำค้างนะคะ นะคะก็น้องๆก็ได้ทานกันทุกๆเชือกแล้วนะคะเต็มตะกร้าแบบจุกๆแน่นๆกันทุกเชือกเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเดินทางไปไหนมาไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขนะคะให้ได้กลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็จะลงไลฟ์ไว้เพียงลงคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เมตตาน้องๆนะคะทั้ง5เชือกนะคะ ขอบคุณช่องพังสายฟ้าด้วยนะคะที่เป็นสะพานบุญให้น้องๆนะคะ เป็นคะแนนนะคะต่อข้างกันศาสตร์ให้น้องๆนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะก็ยังขาดสันไทยนะคะค่าช่างแล้วก็ค่าถมดินอยู่นะคะพี่น้ำทิพย์ก็ตั้งอกตั้งใจกินมากๆ ยิ่งทวีโชคยิ่งไม่ได้สนใจใครเลยนะคะ ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ